นี่ครับ ตอนนี้ก็ 2.5% แล้วครับ โอเค ทีนี้ปิดเลย ห้ามให้มีไม้ค้านเด็ดขาด รอมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ได้สัญญาณแล้วเดี๋ยวผมเข้าก่อนนะครับ1ออเดอร์ เข้าไป2ไม้แล้วครับ โอเค มีคนถามผมนะครับ ผมใช้ indicator ตัวไหน ผมก็ใช้นะ ผมใช้เป็นหลักอะครับ คือผมไม่ได้เอามันมาตัดสินว่ามันจะวิ่งไปทางไหน แต่ผมเอาไว้วิเคราะห์ทิศทาง เส้นผมใช้ MA14 นะ เทรนเนี่ยมี3เทรนนะอ่ะดูเทรนลงก่อน เราเห็นไหมอันนี้เทรนลงชัดเจนเห็นไหมนะครับ ดูตามเมาส์ผมนะ สังเกตไหมว่าเวลามันวิ่งลงปุ๊บมันจะดีดขึ้น มันจะดูดเข้าไปที่เส้น sideway เนี่ยเส้นก็อยู่ตรงกลาง มาดูเทรนขึ้นครับ อันนี้ตัวอย่างเทรนขึ้นนะครับ เห็นไหม มันก็จะโดดขึ้นไปแล้วเหยียบเส้น แล้วก็ดีดขึ้นไป เห็นไหม แล้วก็กลับมาที่เส้น ผมจะใช้ MA14 เนาะเป็นตัวมองแค่นั้นเอง แต่ไม่ได้เป็นสัญญาณในการเข้าออเดอร์ โอเค ทีนี้เราก็ไปดูที่ H4 ก่อน H4 เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เวลาเทรนมันขึ้นนะครับ เวลาเทรนมันขึ้น มันก็จะทำไมครับ วิ่งขึ้นไปกลับมาที่เส้นนะครับ วิ่งขึ้นไปกลับมาที่เส้น วิ่งขึ้นไปนะ กลับมาที่เส้น เห็นไหมเราก็จะสามารถวิเคราะห์หรือคาดการณ์ได้ เดี๋ยวพอมันมาตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะทำไมครับ วิ่งขึ้นไป นะครับ เนี่ยผมว่าผมจะใช้เส้นแค่นี้แหละนะครับในการเทรด เนี่ยจริงๆมันมีแค่นี้เอง นะครับ คุณต้องมองให้ออกแค่นั้นเอง การเทรด Forex มันจะมี 2 สายเนาะ สาย Fundamental นะครับ คือสายข่าวกับสาย Technical ของผมเนี่ยจะเป็น Pure Technical 100%แต่สำคัญคือ คุณต้องมี Money Management คุณต้องรอให้ได้ นะครับ เย็นให้พอรอให้เป็นเคยได้ยินไหมหลายๆคนเข้าใจผิดครับ คุณต้องเย็นให้พอรอให้เป็น จนเห็นสัญญาณในการเข้าออเดอร์ ไม่ใช่ว่าเข้าออเดอร์เร็ว รอไม่ได้ปั๊บ แล้วก็ไปติดลบ แล้วก็เย็นให้พอรอให้เป็นคือรอให้มันกลับมา อันนี้เป็นวิธีคิดที่ผิดครับ ถามว่าทำไมเราถึงห้าม over lot ทำไมผมถึงบอกว่าให้หารหมื่น ใครสอนคุณ over lot ผมบอกเลยครับ คุณต้องไปขอดูสถิติเขา การที่วันนี้เรา over lot ใช่ไหมครับ Forex เนี่ยมันไม่มีอะไร100%อยู่แล้ว ถ้าวันนี้คุณ over lot เมื่อไหร่ การดอดาวของคุณนะครับ ดอดาวคืออะไร ดอดาวคือถ้ามันติดลบเกิน 10%ของพอร์ตของคุณเนี่ย หรือ 20%ของพอร์ตของคุณเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือคุณควรที่จะยอมแพ้ได้แล้ว เกิน 30%เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าพอร์ตคุณจะไม่มีความมั่นคงเลย ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจกฎของตัวเลข วันนี้คุณ cut 10%สมมติพอร์ตคุณมีหมื่น คุณ cut ไป1,000เหรียญ คุณต้องทำกลับมา 11%แต่ถ้าวันนี้คุณ cut ไป 50%เมื่อไหร่นะครับ เปิดพอร์ตหมื่น cut ไป 5,000ทำกลับมา 100%นะครับ เนี่ยแหละคือกฎของตัวเลข ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าออเดอร์นี้ผมจะ ปิดได้เท่าไหร่ นี่ครับ ตอนนี้ก็ 2.5% แล้วครับ โอเค ทีนี้ปิดเลย ห้ามให้มีไม้ค้างเด็ดขาด คือบางคนเนี่ยติดอยู่ไม้นึงแล้วรู้สึกเสียดาย จริงๆแล้วเป็นวิธีการที่ไม่ใช่นะบางทีเนี่ยเราปิด 2 ตัว 3 ตัวนะครับ แต่เหลือตัวหนึ่งเราคิดว่ามันจะกลับมาบวก Forex เนี่ยมันไม่มีอะไร 100% อยู่แล้ว ถ้าผลรวมเนี่ยบวกหมดเนี่ยนะครับคุณควรปิดทั้งหมด ถ้าเราไม่เก็บเนี่ยบางทีมันบวกอยู่ใช่ไหมแล้วบังเอิญเนี่ยมันกลับตัวลงนะครับออเดอร์นี้เราก็จะพลาด เราไม่ควรคาดหวังที่จะเก็บกำไรสูงสุดนะครับ แต่เราเก็บชัวร์ไว้ก่อน เราทำแค่แบบสัปดาห์ละ 5% นะครับ สัปดาห์ละ 10% พอนะครับ เราเอาความเสี่ยงต่ำนะครับ แต่เราเอาชัวร์โอเคไหมอย่างที่ผมบอกไปครับ ยังไงเราก็ถึงเส้นชัยเหมือนกัน